สวัสดี
สวัสดีค่ะ
วันนี้
พวกเราวันนี้พวกเรา AwayWeGo
<laughs> AwayWeGo ค่ะ เออ
มาทำอะไรกันวันนี้
วันนี้เป็นสถานที่พิเศษอย่างหนึ่งของประจวบ
ใช่ ค่ายลูกเสือ เอ๊ะ เรามาทำอะไรกันหรือเข้าค่ายหรือเปล่า
<laughs> วันนี้เรามา
ถ่ายวิดีโอกันวันนี้มาทำคลิปวิดีโอ
พิเศษ
เล็กๆ เอาไว้สำหรับงานแต่งของเรา
สำหรับ
ใช่ไหม
แขกผู้มีเกียรติและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ค่ะ ก็จริงๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะเราก็แค่อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ อย่าลืมว่าวันที่ ยี่สิบแปด ธันวานี้นะคะ เจอกันค่ะ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ งานแต่งของเราสองคนนี่เองใช่ไหม
ใช่อยากให้ทุกคนมาพบปะสังสรรค์และสนุกสนานกัน
ใช่แล้ว เดี๋ยวนะธีมไหนธีมไหน
ธีมเป็นวินเทจนะครับ
แต่คือถ้าเกิดถ้าไม่มีเสื้อผ้าวินเทจก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่อะไรมาก็ได้ค่ะ
ขอ ขอให้ใส่มา
<laughs> สถานที่จัดที่ไหนจ๊ะ
ไม่ใส่มาก็ได้ฮะสถานที่โอเคอยู่ที่กองบินห้าสามตรงที่
สถานที่จัดที่จัดที่ไหนจ๊ะ
อาคารดุสิตา
บริเวณอาคารดุสิตานะครับ ตอนงานเย็นเนาะ
ใช่งานเย็น
ใช่
งานเราก็จะเริ่ม หกโมงเย็นนะคะ สิบแปดนาฬิกาตรง ก็มาเจอถ่ายรูปกันสวยๆได้เลยนะคะ
เราเจอกัน เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ยังเจอกันบ่อยเราไม่ได้เจอกันบ่อยเรามาเจอกันงานนี้
ใช่แล้ว
โอเค
โอเค see you on that day.
แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นภูเขาฉันจะเป็นต้นไม้ ก็เธอเอาไว้ไม่ให้เธอเหน็บหนาวหากเธอเป็นท้องฟ้าฉันจะเป็นเมฆสีขาวโอบกอดเธอไม่ให้เธอเหงาและเดียวดายหากเธอเป็นรถยนต์ท้องถนนก็คือฉันหากเธอเป็นพระจันทร์แน่นอนฉันต้องเป็นดาวเคียงข้างเธอไม่ แป๊บจบ